พระศาสนจักรแนะนำให้สวดสายประคำอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำ นั่นหมายถึงว่าสำหรับตัวเราเองก็เวลาไหนว่างก็ก็ ก็เชิญชวนให้สวดสายประคำเป็นประจำ ผมต้องการจะพาพวกเราไปที่เกาหลีใต้ เกาหลีใต้นี่เป็นประเทศซึ่งต้องถือว่าเจริญมาก เจริญมากนะครับเทียบเท่ายุโรปและอเมริกาตอนนี้ต้องถืออย่างนี้เลย แต่ที่ไม่เหมือนยุโรปและอเมริกาก็คือว่าในขณะที่ยุโรปและอเมริกาเจริญเนี่ย ด้านจิตใจเขาถดถอย คนไปวัดน้อยลง กระแสเรียกน้อยลงทุกอย่างมัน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 สวนกันกับความเจริญ แต่ไม่ใช่เกาหลีใต้ เกาหลีใต้เจริญเหมือนกับยุโรปและอเมริกาคนเกาหลีนี่ถือพาสปอร์ตไปนี่ก็ไปได้ทั่วโลกนะครับไม่ต้องขอวีซ่า ไม่ต้องขอวีซ่าเพราะเขาไม่ไม่ไม่กลัวใดๆเลยว่าเออคนเกาหลีจะมาแอบอยู่ที่ประเทศนี้มาทำงานเขาไม่กลัวเพราะว่าเกาหลีเขาเขาเจริญแล้วก็เขาไม่แคร์ที่จะมาหางานหรือมาอยู่ที่ไหนเขาอยู่ของเขาสบายกว่าเยอะ เขาทำได้ยังไง พระศาสนจักรทำเรื่องพวกนี้ได้อย่างไรเพราะว่า ไม่รู้ประเทศอื่นเป็นยังไงเกาหลีเป็นประเทศแรกและประเทศเดียวที่ผมเห็นนะครับเวลาที่มีมิสารอบนี้อยู่เนี่ย คนที่จะมารอบต่อไปเขาเข้าคิวอยู่ข้างนอกนะครับ โอ้โหผมนึกว่าไอ้เข้าคิวจะซื้ออะไรกันไปถามเขาเขาบอกว่าเข้าคิวสำหรับรอมิสารอบต่อไป แล้วมิสาแน่นวันอาทิตย์วันธรรมดา กระแสเรียก เพียบ ที่เกาหลีมีบ้านเณรใหญ่หกบ้านเณรนะครับหกบ้านเณร แล้วเฉลี่ยแต่ละวัดเนี่ยโปรดศีลล้างบาป เฉลี่ยมันอาจจะมากกว่านี้น้อยกว่านี้ เฉลี่ยวัดละประมาณห้าร้อยคนต่อปี ห้าร้อยคนต่อปีโดยเฉลี่ย ทำได้ยังไง น่าสนใจน่าสนใจมากๆ และดังนั้นผมจะจะพยายามสนใจและศึกษา พูดคุยสอบถามเรื่องราวต่างๆเท่าที่จะสามารถทำได้เพราะเพราะอยากรู้ ก็เลย ทำให้ได้ทราบ เรื่องราวของเด็กคนหนึ่ง เด็กคนนี้ถ้ามาเรียนในโรงเรียนของเราเนี่ยตอนนี้เธอจะเรียนชั้นม หก เพราะเธออายุสิบเจ็ดย่างสิบแปด นี่เป็นคนเดียวหมดนะครับหน้าตาเปลี่ยนไปเวลาทำ ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เวลาทำผมใหม่ก็หน้าตามก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเธอมีชื่อว่าคิมยูนา เรียกแบบเกาหลีคือเอานามสกุลขึ้นก่อนคิมยูนาถ้าเรียกแบบไทยหรือแบบสากลมีชื่อและต่อด้วยนามสกุลก็ต้องเรียกเธอว่ายูนาคิม แต่ไม่ว่าเรียกว่าคิมยูนาหรือยูนาคิมเป็นคนเดียวกัน คิมยูนาเป็นเด็ก ประเภทเรียนไม่เก่ง แต่ก็ไม่ไม่ถึงกับสอบตกหรือสอบไม่ได้ แต่ว่าเวลาที่จะมีเกียรติบัตรเด็ก เก่งเลขเก่งวิทยาศาสตร์เก่งภาษาอังกฤษเธอจะไม่ได้รับ เธอเป็นประเภทเด็กกิจกรรม ชอบชอบกิจกรรมมีกิจกรรมอะไรก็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 จะเห็นเธออยู่ในในกลุ่มพวกนั้น แล้วก็เหมือนกับเด็กผู้หญิงทั่วๆไปในเมืองใหญ่ๆแม่เนี่ยจะพาลูกผู้หญิงเนี่ยไปเรียนบัลเล่ต์ ชอบที่จะให้ลูกสาวเรียนบัลเล่ต์ตั้งแต่เล็ก เพราะว่าบัลเล่ต์จะทำให้รูปร่างสรีระของผู้หญิงเนี่ยดี เวลาเดินเนี่ยสง่างาม หลังตรงอะไรต่างๆมันจะดีมาก แล้วก็บัลเล่ต์มันชุดมันสวย เด็กเห็นคนเต้นบัลเล่ต์เด็กจะชอบแล้วตัวเองก็อยากจะเต้นอย่างนั้นบ้าง และดังนั้นเวลาที่โรงเรียนมีงานอะไรต่างๆพวกนี้คิมยูนาก็จะได้รับการ ขอร้องให้มาเต้นให้ดู มีซิสเตอร์คนหนึ่งคอยคอยเหมือนกับว่า คอยคอยช่วยเหลือประสานเรื่องพวกนี้ให้อยากให้คิมมาเต้น แล้วก็นอกจากแม่จะพาลูกไปไปเรียนบัลเล่ต์แล้วเนี่ย ก็วันเสาร์อาทิตย์ช่วงว่างเนี่ยก็เหมือนกับเด็กเกาหลีอื่นๆพาไปเล่นสเก็ตน้ำแข็ง ซึ่งจะมีเยอะแยะมากมายเลยของเรามีเหมือนกันแต่ว่าน้อยมาก แต่ที่นั่นมันจะมีอยู่ทั่วๆไปทุกเมืองมีหมด ก็ไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งสเก็ตน้ำแข็งก็คือเล่นบนน้ำแข็งเพียงแต่รองเท้าสเก็ตเนี่ยมันจะข้างใต้รองเท้ามันจะเป็นเหมือนกับใบมีดเพื่อให้ให้เลื่อนตัวไปได้เร็ว แต่ว่ามันมันยืนลำบากนะครับถ้ายืนเฉยๆเนี่ยล้มเพราะว่ามันเป็นใบมีดมันไม่ใช่มันไม่ใช่รองเท้าปกติ คิมยูนาก็ ก็ก็แม่ก็พาไปเล่นด้วย ครั้นพอซิสเตอร์ พอซิสเตอร์เนี่ยรู้ ก็เหมือนกับไปพูดไปคุยกับเขาอยู่เรื่อยๆอะไรทำนองนี้ก็มันก็เลยรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ ซิสเตอร์ก็เลยบอกว่าเออคิมน่าจะเอาไอ้ท่าเต้นบัลเล่เนี่ยมาใช้ประกอบการเต้นสเก็ตของเธอนะ คิมก็สนใจเพราะว่ามันเออมันก็จะได้เอาท่าเพราะว่าคนที่สอนสเก็ตเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะเข้าใจเรื่องบัลเล่ และคนที่เป็นครูสอนบัลเล่ก็ไม่ได้เข้าใจเรื่องสเก็ตแต่ว่าไอ้คนที่เรียนเนี่ยทั้งสองเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเออไอ้ท่าสเก็ตตรงเนี้ยถ้ามันถ้ามันจะทำมือเป็นท่านี้แบบบัลเล่เนี่ยมันก็คงจะสวย และดังนั้นคิมก็เริ่มที่จะเอาท่าบัลเล่มาใช้ประกอบและครูก็จะปรับแก้ให้ ว่าถ้าอย่างเนี้ยจะต้องเอียงตัวแค่ไหนเพื่อจะได้ไม่ล้มอะไรต่างๆพูดง่ายก็คือคิมต้องเป็นฝ่ายเริ่มเอาท่ามาแล้วครูก็ปรับแก้ให้ การ เล่นสเก็ตน้ำแข็งโดยที่มีท่าทางออกมาประกอบเหมือนกับเราเล่นเขาเรียกจินตลีลาเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียก figure skating มันเป็นการเล่นสเก็ตแบบ มีท่าทางแล้วก็มีเพลงประกอบ หลังจากนั้น คิมยูนาก็เริ่มเป็นที่รู้จักในเกาหลีในฐานะที่เป็นนักเต้นสเก็ตคนหนึ่งที่มีท่าสวยงาม แล้วซิสเตอร์ก็แนะนำให้คิมเนี่ย เข้าแข่งขันในรายการต่างๆแพ้บ้างชนะบ้างเนี่ยเป็นของธรรมดานะครับ แต่ว่ามันทำให้ชื่อของคิมเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในเกาหลี เมื่อต้นปีนี้กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ มีการแข่งขันเขาเรียก Winter Olympics คือการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวโอลิมปิกมันมีแบบฤดูร้อนกับฤดูหนาวฤดูร้อนก็มีการวิ่งมีอะไรต่างๆพวกนั้นที่เราดูกันเยอะแต่ฤดูหนาวนี่มันจะมีเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องสเก็ตกับสกีอะไรทำนองนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำแข็งแล้วก็หิมะ ก็มีการแข่งขันที่เมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดา ก็ รายการ figure skating หรือการแข่งขันสเก็ตเนี่ยก็มีอยู่เป็นส่วนหนึ่งของ Winter Olympic ด้วย ปัญหาก็คือว่า คิมได้รับการเสนอชื่อให้เป็นตัวแทนเกาหลีไปแข่ง figure skating ตอนนั้นแชมป์โลกเป็นญี่ปุ่น แล้วก็เนื่องจากแคนาดาเป็นเจ้าภาพเนี่ย ก็เชื่อว่าแคนาดาเนี่ยคงจะเนื่องจากได้รับแรงเชียร์กำลังใจเยอะเนี่ยคงจะได้เหรียญเงิน เหรียญทองคงเป็นของญี่ปุ่นซึ่งเป็นแชมป์โลกอยู่ณขณะนั้น ดังนั้นถ้าจะลุ้นก็ลุ้นคิมยูนาเนี่ยให้ได้เหรียญบรอนซ์ ต้องอย่าลืมนะครับว่าเกาหลีไม่เคยได้เหรียญใดๆใน figure skating มาก่อนเลย เพราะฉะนั้นความหวังไม่มีแต่ยังไงก็ขอลุ้นเอาไว้หน่อย เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น ก็มีการแข่งขันรอบคัดเลือก คิมก็แสดงออกมาได้สวยงาม เป็นที่เป็นที่เริ่มเริ่มเป็นที่สังเกตของพวกผู้สื่อข่าวกีฬาทั้งหลาย แล้วก็ ลักษณะที่เขาวิจารณ์คิมก็คือคิมเล่นสเก็ตได้ด้วยท่าทางที่สวยงามมากๆนานๆทีจะเห็นท่าสวยๆอย่างนี้ และดังนั้น คิมเริ่มเหมือนกับว่าเป็นม้ามืดนะครับ ที่มาแรงมากขึ้น กรรมการซึ่งตอนหลังหลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันหมดแล้วเลิกไปแล้ว Winter Olympic เลิกไปแล้วเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ ว่าคิมเต้นสวยเหลือเกิน ลักษณะการเต้นของคิมนั้น perfect คือสมบูรณ์จนไม่รู้ว่าจะหักคะแนนเธอยังไง ปกติแล้ววิธีการให้คะแนนของกรรมการซึ่งจะนั่งเรียงกันเป็นตับเนี่ยนะครับเขาจะให้ทุกคนได้คะแนนเต็มก่อน ถ้าพลาดเมื่อไหร่เขาจะหักหักไปเรื่อยๆหักไปเรื่อยๆนะครับพลาดมากก็หักหมดเลย เกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ซึ่งมันจะมีท่าบังคับว่าต้องเต้นอย่างนี้อย่างอื่นเธออยากเต้นอะไรก็เต้นไปแต่ต้องมีท่าไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้นก็จะมีท่าบังคับเอาไว้ การให้คะแนนของ